บัตรเครดิตตัวเริ่มต้นสำหรับผู้ที่มีรายได้ 15,000 บาทขึ้นไปที่สะสมแต้มคุ้มที่สุด วันนี้นะคะแก๊ปอยู่กับบัตรเครดิต UOB World นะคะ ต้องบอกว่าบัตรใบนี้เป็นใบโปรดของแก๊ปในปี 2024 เลยนะคะ สาเหตุก็เพราะว่า 1 เลยนะคะ น้องสะสมแต้มได้ไวมากๆ ทุกการใช้จ่าย 25 บาทเนี่ยจะได้รับไปเลย 2 คะแนน ซึ่งปกติบัตรเครดิตทั่วไป ทุกการใช้จ่าย 25 บาทเนี่ยจะได้แค่ 1 คะแนนเท่านั้นนะคะ และสำหรับใครนะคะที่เป็นสายชอบกินร้านอาหารนะคะช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ เติม e-wallet ต่างๆนะคะ หรือว่าใช้จ่ายเป็นสกุลเงินต่างประเทศและหมวดท่องเที่ยวเนี่ย ต้องบอกว่าหมวดเหล่านี้เราจะได้คะแนนคูณ 5 ไปเลยค่ะ ซึ่งคะแนนคูณ 5 นี้นะคะ ก็จะตกอยู่ที่ 5 บาท 1 คะแนนเลยนะคะ แต่ว่าทางเขาก็มีระบุมานะคะว่าใน 1 เดือน 1 รอบบิลเนี่ยจะได้แค่ 20,000 บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนที่เกินจาก 20,000 บาทขึ้นไปในหมวดเหล่านี้เนี่ย
ก็จะนับเป็น 25 บาท 2 คะแนนอยู่ดี
ซึ่งสำหรับแก๊ปนะคะ ต้องบอกว่าเงื่อนไขในการสมัครบัตรใบนี้เนี่ยเพียงมีรายได้ตั้งแต่ 15,000 บาทขึ้นไป ก็สมัครได้แล้วนะคะ เรียกว่าเป็นบัตรเครดิตตัวเริ่มต้นใบหนึ่งเลย